สวัสดีค่ะ เพื่อนรักสัตว์เลี้ยงเจ๊ฟ้า Channel อ้าวนะคะ สลับข้าวเข้ากันไปเด้อจ้ะพี่น้องจ้าอ่าลงสัตว์เลี้ยงแน่มาลงนะคะอ่าผักสวนครัวรวกกินไรนะคะอู้กินไร <laughs> นะแต่ว่านะคะช่องนี้จะบ่ได้มีแนวทางกินให้เบิงมิแต่เอามาลงนำท่าสรรหาว่าวิถีชีวิตบ้านๆมันมีอย่างแน่อันนี้เสนอข้าวว่าหมากถั่วแห่จ้ะพี่น้องจ้ะหมากถั่วแห่นะจ๊ะ เนี่ยของเจฟ้านะคะจะมีหมากถั่วแห่นะคะอ่าเวลามีแล้วบ่ได้คืดอยากกินได้พี่น้องจ้านะคะเห็นบ่คะต้นนี้นะคะหมากถั่วแห่ ถั่วแห่เจฟ้าเด้อค่ะเด้อเจฟ้า Channel จ้า นี่แหละค่ะ นี่ นี่แหละค่ะกินนะคะแตงแจวใส่พริกผง ใส่ข้าวขัวลงไป ใส่ปลาแดกตอน หั่นหัวสังไข่ลงไปใส่มะเขือเขือบ้านเจฟ้านี่จะใส่มะเขือเขือโอ้ย ว่าอะไรน้ำลายแตกน้ำลายแตนพี่น้องจะเบิ่งแน่คุณน่ะ สะอ่อนบ่สุมสุอยู่โอ้ โอ้ยนี่แหละจ้ะหมากถั่วแห่หมากถั่วแห่เจฟ้าเด้อจ้ะเด้อเจฟ้า Channel Channel นะจ๊ะพี่น้องจ๋าพามาเบิ่งหมากถั่วแห่ โอ้โห โพดโพแท้สมาโพดพระโพอ่าพี่น้องผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านเจฟ้าเนี่ยเพิ่นก็เก็บไปกินอยู่นะจ๊ะแต่เป็นนะคะเป็นเรื่อยๆนะคะพ่อได้กินพ่อได้แบ่งปันญาติพี่น้องพ่อบ่ได้นะคะอ่า เนาะ พ่อได้มีแนวดีๆเอามาแบ่งปันให้กันได้กันนะคะพี่น้องจ้าโอ้ยมืดแน่น้อยหนึ่งอือคืออยู่เมื่อกี้นี่โอ้ยจะแมนคักแกน้ำก็มีแหละพี่น้องจ้า อันนี้ก็คือหมากถั่วแห่เด้อจ้าเด้อหมากถั่วแห่จ้าภาษากลางเขาเอิ้นอีหยังนอเจ๊ฝากก็ลืมเอาเป็นว่าเอาภาษาอีสานบ้านเฮานี่แหละเนาะหมากถั่วแห่ผู้จักบ่หมากถั่วแห่พี่น้องจ้า เห็นบ่ สรรหามาบอกเพื่อนรัก Channel จากเจฟ้าเจฟ้า Channel เอาหมากถั่วแห่มาฝากมาตอนให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกัน ยามนี้นะคะเนาะบ่อึดอยากบ่อึดกินนะวิถีชีวิตบ้านๆอีสานบ้านเฮานะคะมีครบเบิดรอบลั่วลวกกินได้ของเจฟ้านี่มีครบเบิดทุกสิ่งทุกอย่างได้พี่น้องจ้าเจฟ้าก็นำผ้าเอามาฝากเอามาต่อหมากถั่วแห่ค่ายหนาได้บัดนี้ <laughs> โอ๊ยข่อยคือค่ายหนาเพราะว่าข่อยเอาหนาเขามาไก่เฮ้ไก่หมากถั่วแห่พี่น้องเอ้ยหมากถั่วแห่ นี่ละจ้า โอ้ยกลืนน้ำลายอยากกินแน่บัดที่นี่แตงแจวกิน ข้านแปรงฟัน ยากได้พี่น้องเฮ็ดฟันนี่ยากก็เลยบ่อยากกินเพราะปันใดฝากกดไลค์กดซับกัดเอ่อกดอ่ากระดิ่งกดปักตะไคร้ subscribe ให้กับเจฟ้าในเด้อนะคะเจฟ้า Channel เพื่อนรักสัตว์เลี้ยงเพื่อว่าสิเป็นแนวทางนะคะล่มบ่อยๆได้พี่น้องสิเป็นแนวทางนะคะ ดีๆ <laughs> เอามาฝากเอามาตอนให้กับพี่น้องนะคะอ้ายเพื่อขับรถผ่านเฮ้เฮ้เฮ็ดทิปมาตัวแห่คนนะ <laughs> โอ้ยเจ๊ฟ้า Channel เพื่อนรักสัตว์เลี้ยงนะจ๊ะพี่น้องจ้าฝากติดตามกดกระดิ่งให้เจ๊ฟ้าหน่อยด้วยจ้าบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายบ๊ายบาย